สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกท่านเลยครับ ที่นี่ลานฟ้างฝางมากเลย โอ้โห เป็นลานตลาดนะครับ ตลาดสุริพิบาล สวยงามมาก วันนี้ วิ่งชิวๆครับ มาที่จังหวัดระยองหนึ่งเจ้านะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปต่อที่ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็รอคันนู้นลงของก่อนนะฮะ เดี๋ยวพอเขาลงเสร็จเดี๋ยวเราก็ลงบ้างนะครับ วันนี้มาด้วยค่ารถ 3,500 บาทนะฮะ ช่วงนี้น้ำมันลดลงแล้วครับ ก็ค่ารถก็ ถูกลดตามไม่เป็นไรนะครับ ก็สมน้ำสมเนื้อกัน เวลาขึ้นเถ้าแก่ก็ขึ้นให้ตาม โอเค วันนี้มาด้วยค่ารถ 3,500 บาทนะครับ ใช้น้ำมันประมาณ 1,200 บาทนะฮะเราก็เหลือ 2,000 กว่าบาท ก็ เอาได้ตอนรับปีใหม่ วันนี้มาเร็วนะฮะ เพราะว่ามีขบวนครับ จากจังหวัดจันทบุรีมาถึงจังหวัดระยองนี่วิ่งสบายเลยครับ มี รถขบวน กำลังจะเดินทางมานะฮะ ถนนก็เลยถูกปิดหมดเลยครับ ตำรวจก็ปิดถนน ผมก็เลยวิ่งโดยที่ไม่มีไฟแดงเลยครับ ไฟเขียวตลอด สุดยอด เดี๋ยวให้ดูครับ ขบวนมายังออกไม่รอดฮะ ขบวนมา อ้าว เอารถมาขึ้นของก่อน งามละ เลยสงสัยจะอดอัดคลิปหาย มาอีกหนึ่งคันแล้วครับ ขบวนมาอีกหนึ่งคันแล้วครับโอ้ ถึงแล้วครับ ขบวนถึงแล้วครับ ถอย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 หน่อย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 นิดนึงป้อ โอเค แหมเสียดาย เมื่อกี้มัวแต่ ขึ้นตู้ลงตู้ทีเดียว รถขบวนไปหาย โอเคไม่เป็นไร แต่ก็ยังได้คลิปนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะโพสต์ลงไปใน YouTube ให้เพื่อนๆได้ดู นี่นะครับอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งที่หากินในตอนกลางคืน <coughs> รถรับจ้างอย่างผมนี่ก็ลุยงานสายลุย คันนี้ก็ลุย คันนี้ลุยยิ่งกว่าผมอีกนะฮะจะบอกให้ ดูซะก่อน จัดหนักจัดโหด มือด่วนที่ใครๆหลายคนในจังหวัดตราดรู้จักเขาดีนะครับ นี่ครับ สุด บ่าดีเดือดโหดเร็วดี อยู่ในคนเดียวกันนะครับ คนนี้ <coughs> 120ยืนพื้น110ยืนพื้น ดูไม่ธรรมดานะฮะคันนี้นี่ผมไล่มาตั้งแต่จันทบุรียังไล่ไม่เข้า สุดยอดนะฮะ วีโก้ 2005 VN สุดๆคันนี้สุดๆนะฮะ คันนี้ก็สายงานอาชีพรับจ้างเหมือนกันนะครับเป็นรถประจำบริษัทที่รับจ้างส่งของอาหารทะเล วิ่งทั่วราชอาณาจักรเหมือนกัน ส่วนรถผมนี่ก็ประจำบริษัทเหมือนกันนะครับ เราก็ทำมาหากินกันเนาะ วันนี้วิ่งด้วยค่ารถ 3,500 บาทนะฮะก็เหลือ 2,000 กว่าบาท ไม่หาหรอกต้องไปชลบุรีแล้วก็เอาของไปลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาหาข้าวกิน
เพราะเดี๋ยวชลบุรีไปติดอยู่ที่นั่นไปเราหวานเย็นเราชมชีเล่นชลบุรีเสร็จแล้วไปหนองมนไง
อ๋อ เออ เดี๋ยวผมต้องไป
ก็ไปกับพี่แบบบะเลาะ
ผม ไปแล้วเดี๋ยวผมจะได้เอาตู้ขึ้น โอเค
เจอของที่ไป
จัดไป นี่มันกองอะไรเนี่ยกองเนี่ย เนื้อปูทั้งนั้นเลยอ่ะโหสุดยอดมาจาก เขมรมาจากเวียดนาม
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ก็ถึงว่า เนื้อปูข้างในดองเย็นอย่างดีนะฮะเนื้อปูแกะ สุดยอด
นั่งแบบตื้อๆ
วันนี้พาพี่ต้ากับพี่ออนนิวมา จอดตีคู่กันโอเคเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนนะฮะนี่แหละครับสายงานอีกอาชีพหนึ่งที่รับจ้างทำมาหากินได้นะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ